วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการถอนขนหนูนากันค่ะ นะเราไปดูวิธีทำมาจาก YouTube นะ เราก็เลยลองมาทำตามดูค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำ เทียน หม้อ เตา ฟืนหรือไม่ก็ถ่าน ขั้นแรกติดเตาเอาน้ำใส่หม้อไปตั้งให้เดือด แล้วก็เทียนใส่ลงไปค่ะ เวลาใส่ใส่ไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปใส่แบบพอดีพอดีค่ะ จะเอาเทียนอะไรก็ได้นะคะ แต่ของเราเป็นเทียนแท่งใหญ่ค่ะ ต้มเทียนให้ละลายด้วยหม้อสู้ชีวิตของเราเองค่ะ ส่วนนี่คือละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาหนูนาไปจุ่มในน้ำให้ขนเปียก เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้วงมาจุ่มในหม้อต้มเทียนที่เดือดๆค่ะ แล้วก็ยกน้วงมาแช่ในน้ำเย็นทันทีค่ะ ตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะ พอเย็นแล้วเทียนก็จะเซ็ตตัวในน้ำทำให้เราสามารถถอนขนหนูได้ค่ะ มองไปมองมาก็เหมือนกับการแว็กขนขาเลยค่ะ แต่ถ้าทำตามที่บอกแล้วขนน้วงยังไม่หมดก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาหนูไปจุ่มน้ำแล้วก็เอาไปจุ่มเทียน เอามาจุ่มน้ำให้เทียนเซ็ตตัวแล้วก็แกะ แค่นี้เราก็จะได้น้วงหนูนาที่ไม่มีขนพร้อมเอามาทำเมนูพื้นบ้านตามใจชอบค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ